มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ ขอเชิญเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมี ณ วัดบ้านกอก ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ในวันอังคารที่ 10 มีนาคม 2569 ในเวลา 19 นาฬิกา เริ่มพิธีสวดต่อชะตา เสริมดวงเสริมบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล ท่านที่ดวงตกดวงอับอาภัพโชค ไร้วาสนา ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ที่สิงสู่อยู่ในตัวเรา ที่เรามองไม่เห็น ให้เข้าพิธีเสริมดวงเสริมบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพิ่มบุญพูนผล กิจการเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขึ้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 0982492351 อย่าลืม ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธี ในวันอังคารที่ 10 มีนาคม 2569 นี้ ณ วัดบ้านกอก ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี